คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาลทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้นปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเองทั้งยังเคล็ดในการปรับภพภูมิให้ผู้ที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร ด้วยอนุสงส์ผลบุญแห่งการสวดพระคาถาขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นไร้ทุกข์พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุ ก่อนสวดตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราขอให้ได้ผลบุญกุศลการสวดมนต์ครั้งนี้ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ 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 สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ